ทุกคนรู้ไหมครับผมว่าวันนี้เป็นวันอะไร วันนี้เป็นวันเกิดของพี่ลิซ่าอ่า อย่างที่ทุกๆคนรู้กันนะครับผมว่าวันที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาคม เป็นวันเกิดของพี่ลิซ่า Black Pink นั่นเองนะครับ ซึ่งมันเป็นวันที่ผมลงคลิปพอดี ก็ขอ Happy Birthday ให้พี่ลิซ่าด้วยนะครับผม Happy Birthday ขอให้เป็นไอดอลที่ดังที่สุดในโลกไปเลยนะครับ มาเข้าสู่คลิปของเรากันดีกว่า คลิปนี้นะครับ คือคลิป สิบ อันดับรูปใน ไอ จี ของพี่ลิซ่า Black Pink นะครับผม เป็น สิบ อันดับรูปที่มีคนกดหัวใจมากที่สุดนะครับ โดยผมได้ไปดูมาทุกรูปเลยนะครับผมว่าแต่ละรูปเนี่ยมีคนกดหัวใจเท่าไหร่ แล้วก็นำมาจัดเรียงเป็น สิบ อันดับนี่นะครับ โดยตอนที่ผมทำคลิปนี้นะครับผม ไอ จี ของพี่ลิซ่านั้นมีคนกดติดตามอยู่ทั้งหมด สามสิบจุดห้า ล้านคนนะครับ ซึ่งผมเชื่อว่าตอนที่ผมลงคลิปไปเนี่ย คนติดตามต้องเยอะกว่านี้แน่นอนนะครับ ก็เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับผม แล้วก็ไปดูกันเลยดีกว่านะครับอ่าแต่เดี๋ยวก่อนครับผม ก่อนที่จะไปดูกันผมอยากให้ทุกๆคนลองทายดูนะครับผมว่าอันดับที่หนึ่งนั้นมีคนกดหัวใจให้กี่คนครับผม ก็ลองคอมเมนต์ไว้เลยเนาะว่าอันดับที่หนึ่งมีคนกดหัวใจไว้กี่คน ก็เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาก็ไปดูกันเลยดีกว่าครับผม ไปดูกันเลย อันดับที่สิบได้ไปทั้งหมด สี่ล้านเจ็ดแสนห้าหมื่นแปดพันห้าร้อยห้าสิบห้า หัวใจนะครับผม รูปนี้นะครับผมเป็นรูปที่ลิซ่าถ่ายตอน เอ็ม วี เต้นที่ลงในช่อง YouTube ของลิซ่านะครับ อันดับที่เก้าได้ไปทั้งหมด สี่ล้านแปดแสนหกหมื่นห้าพันเก้าร้อยยี่สิบสอง นะครับผม เป็นรูปถ่ายกับเสื้อกันหนาวเท่ๆ ชิคๆ คูลๆ นะครับผม แหม เท่มากเลยอะ อันดับที่แปดได้ไปทั้งหมด สี่ล้านเก้าแสนสองหมื่นสามพันแปดร้อยเจ็ดสิบเจ็ด หัวใจ เป็นรูปที่ถ่ายที่ศรีพันวานะครับผม ถ่ายคู่กับวิวทะเลสวยๆนะ และศรีพันวานี่เป็นโรงแรมที่แบบคืนหนึ่งแพงมากเลยนะครับผม แหม ผมก็อยากไปบ้างจัง อันดับที่เจ็ดได้ไปทั้งหมด สี่ล้านเก้าแสนเจ็ดหมื่นสี่พันเอ็ด นะครับผม เป็นรูปถ่ายที่ปารีสนะครับผม ตอนนั่งเออเป็นกระเช้ามั้งนะ แบบโอ้โห อย่างน่ารักเลยอะ อันดับที่หกได้ไปทั้งหมด สี่ล้านเก้าแสนแปดหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยยี่สิบสาม นะครับผม เป็นรูปถ่ายตรงทางเดินนะครับผม แบบคนอะไรถ่ายกับอะไรก็สวยไปหมดเลยนะ แบบโอ้โห สุดยอดอะ อันดับที่ห้าได้ไปทั้งหมด ห้าล้านสองหมื่นเก้าพันสี่ร้อยเจ็ดสิบ นะครับผม เป็นรูปถ่ายตอนอยู่บนเครื่องบินนะครับผม แหม ใครถ่ายให้ละเนี่ย สวยขนาดนี้ อันดับที่สี่ได้ไปทั้งหมด ห้าล้านห้าหมื่นสามพันสี่ร้อยยี่สิบเจ็ด หัวใจเลยนะครับผม เป็นรูปแบบบอกไม่ถูกนะ แต่แบบใส่แจ็คเก็ตตัวหนึ่งข้างในเสื้อสีแดงลายทางแบบโอ้โหโคตรเท่เลยครับ แบบเท่มากๆ อันดับที่สาม ได้ไปทั้งหมด ห้าล้านสองแสนหนึ่งหมื่นสามพันหกร้อยเจ็ดสิบเจ็ด หัวใจ เป็นรูปถ่ายตอนอยู่ที่ฮาวายนะครับผมแบบถ่ายโชว์รอยสักรูปเต่าตรงข้างหลังแบบเท่ๆนะแบบโอ้สุดยอด ทัดดอกไม้หนึ่งดอกไว้ที่หูนะ รูปสุดท้ายมีถ่ายคู่กับเจนนี่ด้วยเนาะ ที่เจนนี่มีรอยสักปลาวาฬ ไม่ใช่สีปลาโลมาเนาะ อันดับที่สอง ได้ไปทั้งหมด ห้าล้านสองแสนสามหมื่นหกพันแปดร้อยสิบสาม นะครับผม เป็นรูปถ่ายเมื่อตอน kill this love เนาะ แบบต่อผมสองข้างอะไรเงี้ยแบบโห เป็นลุคที่สุดยอดอะเท่ เท่มากๆ เราก็มาถึงอันดับที่หนึ่งกันแล้วนะครับผมนะ ทุกคนพร้อมหรือยังครับที่จะไปดูอันดับที่หนึ่งเนาะ ถ้าพร้อมแล้วก็กดไลค์ subscribe เลยครับผมนะ
Okay.
ก็ไปดูอันดับที่หนึ่งกันเลยดีกว่านะครับผม อันดับที่หนึ่ง ได้ไปทั้งหมด ห้าล้านแปดแสนหกหมื่นสามพันยี่สิบเอ็ด หัวใจนะครับผม เป็นรูปใส่เสื้อสีแดงลายทาง กางเกงยีน โชว์เอวเนาะ แบบเอวของพี่ลิซ่าเนี่ยเท่ากับขาผมอะครับ แบบโชว์เอว โชว์สะดือแบบโอ้โห แบบเซ็กซี่มาก แบบโคตรเซ็กซี่เลยแบบแซ่บมากนะครับผมลุคนี้นะ ก็จบไปแล้วนะครับผมกับ สิบ อันดับรูปใน ไอ จี ของพี่ลิซ่าที่มีคนกดหัวใจให้มากที่สุดนะครับผม ทุกคนมีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้างก็อย่าลืมคอมเมนต์ไว้ให้ผมอ่านมั่งนะครับ ก็สำหรับใครที่ชอบดูการจัดอันดับต่างๆ แล้วก็กดติดตามช่องผมไว้ได้นะครับผม ผมจะจัดอันดับเรื่องราวต่างๆเกี่ยวกับพวก Girl Group K-pop อะไรอย่างนี้นะครับผมนะ ไว้เจอกันใหม่คลิปต่อไปครับ บ๊ายบาย